ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมมาดูนะครับเหรียญครุฑ1บาทปี 2517 นะครับผม คลิปนี้ขอเอาเหรียญ1บาทครุฑนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับและก็จะมานะครับแจ้งด้วยว่าแบบที่วงการหรือนักสะสมเล่นหากันเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับท่านที่นะครับ ยังไม่รู้ราคานะครับส่วนใหญ่คนที่อยู่นอกวงการนะครับอยากจะทราบนะครับความจริงว่าเหรียญครุฑแบบนี้เล่นหากันนะครับเท่าไหร่กันแน่นะครับบางคนไปดูข้อมูลมานะครับจากหลายที่นะครับไม่รู้ว่าจะเชื่อใครนะครับ ถ้าท่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ของผมเนาะนะครับกรุณาฟังให้จบก่อนนะครับแล้วท่านนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับก็ ลองฟังดูแล้วกันนะครับยังก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่คือเหรียญ1บาทครุฑนะครับปี 2517 นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับในอดีตเรานะครับเมื่อปี 2517 ครับเราก็ใช้เหรียญนี้แหละนะครับในการหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยนะครับการเวลาผ่านไปรูปแบบเหรียญก็นะครับเปลี่ยนนะครับไปตามยุคตามสมัยให้เข้ากับยุคนั้นๆโอเคนะครับครุฑ1บาทปี 2517 นี้นะครับเป็นเหรียญครุฑที่ คนทั่วไปเนี่ยให้ความนิยมครับให้ความนิยมและมักจะนะครับนำเหรียญครุฑเนี้ยไปพกติดตัวนะครับพกติดตัวไว้นะเพื่อเป็นเครื่องรางนะครับเครื่องรางเพื่ออะไรนะครับเพื่อเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีเสริมหน้าที่การงานนะครับก็ เพื่อความร่ำรวยนะครับเพื่อให้ธุรกิจของเราเองนะครับเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองอะไรประมาณนี้ครับนั่นคือความเชื่อนะครับ ก็คือเหรียญเนี้ยนะครับผมจะมาบอกว่า3เหรียญเนี้ยราคาต่างกันนะครับเหรียญด้านบนนะครับเหรียญด้านบนนะครับเป็นเหรียญที่มีราคารับซื้อหลักพันนะครับย้ำนะครับหลักพันนะครับ เหรียญกลางนะครับด้านล่างนะครับลงมาเหรียญกลางเหรียญนี้ครับที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับ ราคารับซื้อรับหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยนะไปถึงหลักพัน นะโอเคนะครับ เหรียญล่างสุดครับราคารับซื้อหลักสิบเท่านั้นเองนะครับผม นี่คือราคา3เหรียญนะครับ3ราคาเลยก็ว่าได้ เอาง่ายๆเนาะ งั้นนะครับเราเริ่มจากด้านล่างสุดแล้วกันนะครับว่าทำไมราคารับซื้อถึงถูกกว่าเพื่อนกว่าใครทั้ง2เหรียญ นี่คือนะครับเหรียญครุฑ1บาทปี 2517 นะครับเหรียญนี้ที่ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่านะครับเขาเป็นรูปพญาครุฑนะครับตามที่อธิบายไปแล้วเนาะเพื่อให้ง่ายนะครับและก็รวดเร็วเนาะ นี่คือเหรียญครุฑครับถ้าใครมีเหรียญครุฑแบบนี้นะครับขายได้เลยนะครับไม่ต้องดูปีดูพศดูความนี้อะไรทั้งนั้นครับคือเหรียญเนี้ยผมจะเรียกแทนเหรียญนี้ว่าเหรียญที่มีราคาในตัวของเหรียญนั้นเองเลยก็คือพูดง่ายๆถ้าเป็นครุฑแบบนี้ครับขายได้เลยนะไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นนะครับผม เหรียญนี้ครับจับใส่มือหน้ากับหลังเห็นไหมครับจะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญทั่วไปครับที่เราเจอที่เรามีเลยครับตอนนี้นะหน้ากับหลังหันตรงข้ามกันเห็นไหมหันสลับกันอ่ะนี่คือรูปแบบนะครับที่เรามีทั่วไปที่คนส่วนมากมีจะเป็นแบบนี้อ่ะถัดขึ้นมาครับเหรียญนี้รับซื้อหลักร้อยเพราะอะไรนะครับเหรียญนี้นะครับเขาเล่นกันที่ความหายากนะครับหายากขึ้นมาในระดับที่โอเคเนาะนะครับในระดับที่ปกตินะครับอ่ะดูครับเหรียญนี้ทำไมถึงราคารับซื้อหลักร้อยดูนะครับ เป็นพระเศียรขวางครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับผลิตผิดพลาดนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่พบเจอได้ยากนะครับขึ้นมาจากเหรียญด้านล่างนะครับ เหรียญนี้ครับจึงมีราคาเล่นกันในวงการนะครับเห็นไหมครับเป็นพระเศียรขวางเห็นไหมครับนี่นะครับ และพระเศียรขวางมาเกิดในเหรียญครุฑนะครับราคารับซื้อจึงหลักร้อยครับ หลักร้อยครับเห็นรับซื้ออยู่ประมาณ300ถึง 1,000 บาท สวยๆอาจได้ราคาสูงกว่านั้นครับแล้วแต่นะครับว่าคนซื้อคนขายจะตกลงซื้อขายกันเท่าไหร่นั่นเอง ท้ายที่สุดครับเหรียญด้านบนสุดราคารับซื้อหลักพันหลายท่านคงอยากรู้ว่าทำไมเหรียญเนี้ยนะครับ สภาพก็ไม่ได้สวยอะไรทำไมแพงจังมาดูครับจับใส่มือแล้วก็หมุนไปอีกด้านหนึ่งครับ นี่เห็นไหมเป็นพระเศียรตรงนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับตรงกันเป๊ะเลยหน้ากับหลังหันขึ้นด้านบนทางเดียวกันเลยนะครับเป๊ะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากพบเจอได้ยากมากยากที่สุดนะครับในบรรดา3เหรียญนี้นะครับไม่รวมกับเหรียญตัวอย่างและเหรียญครุฑสนชเนาะนะครับที่อันนั้นเป็นเหรียญที่ เป็นการสร้างขึ้นนะครับเฉพาะโอเคเนาะนี่แหละเหรียญนี้ครับล้านเหรียญอาจจะเจอสักเหรียญเลยไม่เจอเลยก็ได้นะครับนี่คือข้อมูลที่ผมจะเอามาฝากทุกท่านในคลิปนี้ใครดูแล้วนะครับหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ถ้าใครไปเห็นเหรียญครุฑราคารับซื้อครับหลักแสนอย่างเงี้ยครับก็ อย่าไปเชื่อนะครับไม่เป็นความจริงครับก็ดูคลิปของใครก็ตามนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมีสติรอบคอบและข้อที่สำคัญไม่ทำใบรับรองใบเซอร์ใบจองคิวใบเสียภาษีหรือใบต่างๆอะไรทั้งนั้นครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ